สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บันทึกการเดินทางของเฟิร์นกับแฟนนะคะ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางครั้งล่าสุดของเรา แต่เป็นครั้งแรกจุดเริ่มต้นการออกเดินทางด้วยกันของเราสองคนต่างหากค่ะ การเดินทางที่ไม่ได้มีเพียงแค่เราสองคน แต่ยังมีพี่ๆกลุ่มคนรักบิ๊กไบค์โคราชร่วมเดินทางไปด้วย และบันทึกการเดินทางครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เช้าวันแรกเราเริ่มออกเดินทางจากโคราชนะคะ ตั้งแต่ตีห้าเกือบๆจะหกโมง เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังคีรีวงกตจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องรีบจอดรถนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถอีแต๊กนะคะ เพื่อที่จะไปกินข้าวป่ากันค่ะ นี่แหละค่ะรถอีแต๊กที่เฟิร์นพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ แล้วเราก็จะนั่งผ่านทางหินนี่นะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านแบบว่าเย็นสบายมากเลยนะคะ เพื่อที่จะไปกินข้าวบนป่าที่มีน้ำตกกันไปค่ะ นี่ค่ะพี่ๆแต่ละคนนะคะ โบกมือทักทายกล้อง โอ้ยอันนี้กล้องเกือบร่วงนะคะ เกือบได้กล้องใหม่กันแล้วกับทริปแรกนะคะ
ไม่โดนไม่โดน
ทุกคน และนี่คือการทักทายกล้องของคนวัยหกสิบค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะทุกคน นี่เป็นทริปแรกของเราสองคน ก็เลยจะถูกแซวกันทั้งทริปเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะ พี่ๆคนขับรถเขาก็จะจอดให้เราลงถ่ายรูปกลุ่มกันนะคะ และนี่ก็คือรูปที่นำมาฝากกันค่ะ เมื่อมีขบวนข้างหลังตามมาเราก็ต้องรีบๆกันเลยค่ะ ทั้งหิวข้าวด้วยนะคะ ออกจากโคราชตั้งแต่ตีห้า ยังไม่ได้มีใครกินอะไรถึงท้องกันเลยค่ะ
ต้นไม้
ตอนนี้เดินทางมาถึงข้างบนแล้วนะคะ แล้วพี่ๆเขาก็เริ่มเสิร์ฟอาหารเราเลย เพราะว่าเราหิวมาก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับผมมาแล้ว
ไก่ไก่ ไม่อยากออกมาเลยเนาะ
แกงส้มที่เป็นดาราหรือเปล่า
ไม่ใช่
น้ำ
ดารา
มันคืออะไร
หยวก
หยวกกล้วย
ของป่า
ไม่เคยกิน
ของป่า
แกงหยวกกล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาคืนเอาคืนเอาคืน
เออเออพอแล้ว
เอาไม่ไม่หนึ่งสองสาม
เดินเดิน
เอาไก่ไม่อั้น
ว้าวก็ได้
ข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียว
ใดๆคือการต้องถ่ายรูปก่อนค่ะทุกคน และก่อนกินข้าวนะคะ เราก็นี่ค่ะนำมาฝากทุกคนหนึ่งรูปนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็รีบลงมากันเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรกันมาเลยค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวหมู่บ้านคีรีวงกตแล้วก็พักค้างคืนที่นั่นนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมีกิจกรรมตอนกลางคืนนะคะ ก็คือพิธีเหมือนบายสีนะคะ สู่ขวัญแบบ ต้อนรับเรานะคะ เพื่อให้เรามีเหมือนกับว่าโชคลาภแล้วก็การเดินทางที่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ เช้าวันต่อมานะคะ เราต้องรีบออกเดินทางนะคะ เพราะว่าเราจะไปกันอีกหลายที่นะคะ และจุดหมายปลายทางของเราวันนี้เลยจะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ไปกันค่ะทุกคนออกเดินทางกันต่อ ทุกคนคะระหว่างทางเราแวะนะคะทำบุญกันที่วัดป่าภูก้อนนะคะ และที่วัดเขาจะมีรถรับส่งอย่างนี้นะคะ ให้เรา อ่าขึ้นไปไหว้ทำบุญโดยที่เราไม่ต้องขับรถของเราขึ้นไปเองนะคะ ดีมากๆเลย อยากจะบอกว่าบนวัดสวยมากเลยค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าต้องรีบทำเวลาค่ะ เพื่อที่จะเดินทางกันต่อนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ แล้วก็มาแวะถ่ายรูปนะคะที่หนองปลาปึก ก็ให้พี่ๆเขาได้ชมบรรยากาศนะคะ จะมีโขดหินนะคะที่ อ่าระหว่างฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาวนะคะ ซึ่งน้ำมันจะลดลงแล้วก็เห็นแม่น้ำโขงแบบนี้มีโขดหินสวยมากๆค่ะ พักดูโขดหินไม่นานแล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราเดินทางมาถึงบึงกาฬกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูนะคะยังหินสามวาฬนะคะ เขาก็จะมีรถให้เราเหมาแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่เฟิร์นไปนี่น่าจะรถนะคะคันละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้คือเหมาขึ้นแล้วก็เหมาลงนะคะ อันนี้ค่ะก่อนถึงหินสามวาฬนะคะ เขาก็จะมีจุดแวะแต่ละจุดนะคะ เป็นจุดไหว้ทำบุญเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจอดจุดไหนนะคะ หรือว่าไปยังจุดไหนก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือเราเลือกที่จะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถ่ายรูปกันเล็กน้อยค่ะนำรูปมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปยังหินสามวาฬค่ะ เดินทางมาถึงแล้วค่ะ หินสามวาฬ เย้ <laughs>
ไป ระวัง
หลังจากเรากลับลงมาจากหินสามวาฬนะคะ ทุกคนเรานอนกันที่บึงกาฬหนึ่งคืนนะคะ และนี่เช้าวันต่อมาเราเดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะคะ เพื่อที่จะมาไหว้ขอพรพระธาตุนะคะ
ก็ได้ทุกเรื่องจ้ะ เรื่องความรักเรื่องอยากมีลูกอยากเปลี่ยนตำแหน่งงานอะไรได้หมด อยากย้ายงาน <laughs> บางคนไม่ได้ตั้งใจมาก็มาไหว้ก็ขอพรก็ได้ก็มาแก้ค่ะ <laughs> มาฟ้อนรำให้ดูหรือว่ามา
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญขอพรเรื่องความรักกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า
อืม
ผิดหวังเรื่องความรักบ่อยมาก
เหรอ
อยากจะขอพรเรื่องความรักซะหน่อยจะได้สมหวังความรักกับเขา
เหรอ
ขอพรอะไรไปคะ
ฮะ
ขอพรอะไรไปคะ
อยากรู้จริงเหรอ ไม่ขอเรื่องเดียวกันหรอมั้ง
ขออะไรคะ
เดี๋ยวคืนนี้บอก
ขอพรเรื่องความรักไหมคะ อะไรนะคะ โอ้เจอหลายคนไหมคะถ้าไปเนี่ย
น่าจะสักสามคนได้เนาะอย่างต่ำอ่ะ
มันเป็นยังไงทำไมถึงไม่อยากเข้าไปไหว้
ไม่หนูเคยไปไหว้แล้ว
อ๋อแล้วทำไมถึงไม่อยากเข้าไปไหว้อีก ฮะ
ค่ะ
ไปสาบงสาบานอะไรไว้เหรอ
ไม่
ก็ต้องเข้าไปไหว้ดิจะเป็นไร
ทำไมพี่โอชอบจัดทริปทริป feel แบบทัวร์ไหว้พระธาตุ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
feel แบบ feel เหมือนแฟน
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็จัดทริปไหว้พระธาตุ
เอา ก็ทริป feel แฟนเนาะ
จัดเดือนละกี่ทริปคะ
โอ้โหเดือนละทริปพอแล้วล่ะ
เดือนละทริปนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาพระธาตุพนม จัดทริปโดยพี่โอทริปเดือนทริปเดือนละครั้ง feel แฟนมีรูปลง ใครใครอยากได้ทริปแบบนี้ก็
ก็สมัครกันเข้ามาได้ รับไม่อั้นแต่ต้องรอคิวหน่อยนะคิวยาวช่วงนี้
ต้อง คิวเดือนมกรานะคะเดือนนี้น่าจะคิวสุดท้ายแล้วนะ
คิวสุดท้ายจริงๆนะ เพราะตั้งแต่วันนั้นไม่เคยมีใครได้คิวอีกเลยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าแอบมี แต่เฟิร์นไม่รู้นะ <laughs> วันที่เราไปนะคะทุกคนจะตรงกับมันเป็นงานเหมือนงานบุญอะไรสักอย่างนะคะ เลยทำให้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราก็เลยต้องรีบออกมาเพื่อที่จะเดินทางต่อค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปต่อยังจังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน นี่ค่ะพ่อหนุ่มหมวกแดงนะคะ ไปค่ะ
ได้ถามไม่ว่าวัดอะไรนะ ถามไม่ดูวิว
และนี่ค่ะใส่ใจทุกรายละเอียดก่อนเดินขึ้นไปนะคะ ถามย้ำอีกรอบนึงว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรเพื่อความเป๊ะในการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ
ชื่อวัดอะไรนะครับเพื่อน
วัดว่า วัด <laughs> วัด วัด
What's up man?
วัดอะไรนะ
ทุกคนจำได้ไหมว่าก่อนเฟิร์นเดินขึ้นมาเฟิร์นถามชื่อวัดแล้วแต่พอเฟิร์นขึ้นมาถึงเฟิร์นดันลืมชื่อวัดซะงั้น
วัด วัดอะไรนะ ภู เออวัดอะไร
พลาดอีกแล้วค่ะทุกคน
เอออะไรสักอย่างแล้วแหละใช่ไหม โอ้แต่ว่าวิวสวยมากเลยดูดิโอ้ยเห็นหอนั่นด้วย
ระวัง
โอ้ยนู่นเห็นสะพานไทยลาว อยู่ไกลนู้น
วิวสวยไหมคะ วิวสวยไหมคะแต่สู้เฟิร์นไม่ได้หรอก
อื
เฟิร์นสวยกว่า
ม
เป็นไงล่ะคะ เรื่องความมั่นนี่ก็คือไม่เคยเป็นสองรองใครนะคะ แม้กระทั่งเปรียบเทียบตัวเองกับวิวก็คือตัวเองต้องสวยกว่าวิวนะคะ <laughs> ก็หมุนไปเลยสิคะ <laughs> แต่ก็ต้องยอมรับนะคะทุกคนว่าวิวตรงพระใหญ่ตรงนี้ก็คือสวยจริงๆค่ะ ตรงนี้ที่เรามองไปนะคะ เราสามารถมองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวได้เลยนะคะ แล้วก็มองข้ามไปยังฝั่งลาวได้เลยค่ะ และบนนี้นะคะสามารถมองวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะทุกคน ใครมามุกดาหารนะคะ อยากให้ลองมานะคะ สวยจริงๆค่ะ แล้วนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดยโสธรต่อค่ะ แต่เนื่องจากเฟิร์นกับพี่โอติดภารกิจด่วนนะคะ เลยทำให้ต้องแยกตัวกลับก่อน เลยทำให้ทริปนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ค่ะ น่าเสียดายนะคะที่ไม่ได้ไปต่อกับพวกพี่ๆ และต่อให้การเดินทางจะสิ้นสุดลงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เฟิร์นเชื่อว่ามันไม่มีวันสิ้นสุด ก็คือมิตรภาพของการเดินทางค่ะ ฝากติดตามบันทึกการเดินทางครั้งต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ